โอเค ยินดีต้อนรับสู่ EP ที่ 5 สำหรับการ ขึ้นซูพรีมของผม จะเป็นไงมาดูกัน และวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียว เรามากับใครเดีย กับเพื่อนก็ได้ โอเค กับเพื่อน ไอเราว่าไหววะต้องไหวแล้วจังหวะนี้ แล้วก็นานมากเลยกว่าจะเจอห้องก็ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 15 นาที เอาเว้ย เอาเว้ย อย่า โนหนึ่งของเซิร์ฟครับเน้นๆ มาแล้วมาแล้วดูดิจะได้เลนอะไร กดแล้ว กดแล้ว 5 4 3 2 1อ้าว โอ้โห เสียเวลากดเลยทีนี้ ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ ไป คือนานมากเลย ถ้าเล่นตอนดึกๆมันจะเจอนาน
ว่า stop ไปดีกว่า
ไม่ stop ไม่ได้เราไม่
ไม่ตัดก่อน
ว่า เราไม่ตัดต่อไงเราอัดยาวไป
ไม่ก็คือให้มันได้ห้องอ่ะ
อ๋อ
ให้มันได้ห้องอ่ะ
อ๋อ
ไม่งั้นมันกินเวลาไง
มันต้องทำได้เดี๋ยวมันทำไงไม่รู้ ไม่ทำไม่ได้ ทำไม่ได้มันอยู่ตรงเดียวเลย
มันไม่ตัดหรอวะ
ไม่เป็นไรนะโอ้ ต้อง ถึงตอนเนี้ยท่านผู้ชมก็คงแบบว่าเบื่อการรอแล้วข้ามไปประมาณสัก1 นาทีก็ได้ อีก1 นาที ข้ามไปเลยนะครับผม เออนานมากเลย เนี่ยเจอแล้วมาว่ะ รอบนี้มันจะกดป่าวะกดดีกดดี มาแล้วมาแล้ว
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ได้เลนดาร์สเลเยอร์ แต่ตอนนี้เราอยากเล่น mage มันแบนอะไรนะแบนคิสซี่มา ได้
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เราคอมมิต และเรา ได้เลนดาร์
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไฮติมาว่ะ รอดรอดรอด
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ชิบหายเจอโรเลี้ยว แม่งมันจะลำบอเนี่ย <laughs> ถ้าเจอโอ้โห
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ลำตัวเดียวไม่พอแม่งลำคูณสอง ไหวป่าวะตอนนี้ ก็จะเป็นมีผมใช้ skin เดียวนี่แหละ เมโลดี้
ไม่ต้องกลัวฉันไม่กัดหรอกนะ
สวยว่า โคตรชอบอะ skin เนี่ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แม่งภูมิใจภูมิใจ เดี๋ยวออกไปสักประมาณสัก20 ดาวอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เปิดไอ้นี่ เปิดเป็นไลฟ์สดไปเลยดีกว่า20 ดาวปุ๊บผมไลฟ์สดเลย ว่า เล่นสดกับคนดูหรือว่า เล่นโชว์ไปเลย
เหลืออีก10 วินาที
ก็ถ้าใครติดตามกันอยู่ณตอนนี้ก็ ขอบคุณครับที่ดูผม นะครับ ยอดวิวมันก็ดีนะขึ้นขึ้นขึ้น แต่ตอนนี้ดาวมันจะขึ้นให้ผมบอกว่าเนี่ย โอเคเฮ้ย วันทีมของผมก็มี <coughs> ลิเลียน่าอเลนอลิส ไวโอเลตแล้วก็เพน เฮ้ยแต่ตัวเนี้ยผมแบบว่า เจอแก๊กเนี่ยโหโคตรน่าเบื่อเลยนะ ต้องระวังตอนที่มัน ดึงอะไรเงี้ย โอ้
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
อย่าตึงนะครับตอนนี้ ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ย
ปราบศัตรูให้สิ้น
ไม่มีอะไรมาก
いつの日か
เล่นหน้ารอต้องรอให้เก่งๆก่อนถึงว่า
私の未来のメロディーが世界で大ヒットするって信じてるの。
จะเล่นได้อะไรอย่างงี้อ้าวไวโอเลตทำอะไรกัน ไวโอเลตทำอะไรวาร์ปวาร์ป เหมือนผมเลยวะ เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้วาร์ปวาร์ปเท่าไหร่แล้ว
みんなの期待には背けないわ。
โอ้
私も行く。みんなの期待には背けないわ。
สองแล้ว บนไหวไหม
ドミソ
โอ้ย
ミ。
ไวโอเลต
声が出ないわ。
วาร์ปวาร์ปตัวนี้ผมว่าผมต้องวาร์ปบ้างแล้ว เฮ้ยโอ้โหพลาดไป skill หนึ่ง โอ้ย โดนนกกระจิบไป โอ้โหพลังแฝงนี่แม่งน่ารำคาญมากเลยแล้วก็เอาเพนได้ชีพกลางไป นะครับผม ปรับชีพไม่ มันต้องให้อยู่แล้ววะ เออนั่นแหละ โอเคอีก45วินาทีของเอ้ย มังกรเกิดนะครับผม
みんなの期待には背けないわ。
เฮ้ยจะตายจะตายจะตายอยู่บน ได้ป่าวะ มันนั่นไปแล้ว ไม่รู้ไหวไหม
私だけのコンサートを開けるようになりたいな。
อยู่ป่าวะไม่อยู่ โอเคตัดคลิปไป
私の歌に惑わされたのかしら。
ตัดคลิปไปแล้วก็ไปกลางแล้วก็มีแก๊กมากลางเนี่ยผมโดนดึงแน่เลยว่าจังหวะนี้ ช็อตเด็ด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาดิดึงดิเพื่อนเยอะอะ
私も行くわ。
โอ้ยเพื่อนบัดมาว่ะ
この歌はここにぶっ倒れてるこのお友達に捧げるわ。
เฮ้ยมันจะดึงมันจะดึง เฮ้ยตัวเด่นเฮ้ยเชี่ยเอาแล้ว
私の歌に惑わされたのかしら。
เฮ้ย มาดิมาดิไม่กลัวหรอกเอาจริงอะ เฮ้ย เห็น ได้นะไม่รู้
ああ、アイドルのプレッシャーってものを感じてみたい。
ไม่ได้ มาได้เออเฮ้ยมันหลบได้มันหลบได้มันหลบได้ ไปเล่นกับโฟเรนหน่อยเดี๋ยวพอ เงาเงาอยากโดนลำครับผมลำคาป้อมอะไรเงี้ย เฮ้ยเอาเลือดเดี๋ยว
ドミソ
นี่ไงได้แล้ว
ミ。
มาแล้วโฟเรนจะลำแล้วจะลำแล้วจะลำแล้วมาลำให้ลำให้ล
声が出ないわ。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Ally has been defeated.
ำให้ลำให้ลำครึ่งหลอดครึ่งหลอด
An enemy has been defeated.
ได้ไหมเนี่ย
เออ
An ally has been defeated.
โอ้ โอ้โหลำว่ะ โอ้โหเสียดายมากเลยครับผมจังหวะนี้ ของยังมีของยังมีใจเย็น ให้ลำไปก่อนแหม สมพรปากมาครับเมื่อกี้บอกว่าอยากโดนลำก็ลำจริงๆ
え、
ชิบหายแล้ว
どうしてアンコールがないの？
เหมือนฝั่งนั้นจะได้ยินหรือเปล่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย ใจเย็นเพนทำไร เห็นนะ
みんなの期待には背けないわ。
บนระวังระวังระวัง
เยอะเลย
เยอะเยอะเยอะ อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวมาดิไม่กลัวหรอกครับผมแต่วันนี้
เยอะเยอะ
เฮ้ยนิดเดียวเอง มันลำอ่ะมันลำอ่ะมันลำนิดเดียวเองครึ่งหลอดไปแล้วอ่ะ มันลำอ่ะ
โอ้ยเข้ามาโอ้โห
An
โอ้ได้อยู่
ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
been defeated.
เพนไม่มาว่ะ
ไม่เป็นไร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เสียดายมากเมื่อกี้โดนครึ่งหลอดไปมันลำสวนกลับชิบหายแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอาไงดีตอนนี้
どうしてアンコールがないの？
ใจเย็นๆเราของดีกว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันไม่ใช่อ่ะเพน มันมาได้ไม่มา
กลางเอากลางเลยเอากลางเลย สับคลิปกัน เฮ้ยโฟเรนเอาอีกแล้ว เอาแล้วโฟเรน
เพนมาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เป็นไร เรามีลูกบอลเราไม่กลัว ระวังมันลำกลาง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขึ้นบนเลย โฟเรนมาแล้ว มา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 
ดูดิ
An ally has been defeated.
มาแล้ว มาแล้วเร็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 ว
Double kill.
私の歌に。
โอ้โหไม่ทัน
Enemy onslaught.
ได้ไหมเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวยครับผมชัดดาวไป
Your tower has been destroyed.
ตอนนี้ถามว่าต้องรอเลทเกมเลยเนี่ย เพราะว่าไวโอเลตกับ
โอ้โห
ตัวผมเนี่ยโอ้โห
どうしたアンコールがないの？
ก็ต้องใช้ของกันพอสมควรเลย
ใช่
เราเร็วมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้เอาไงครับผมโดนดึงหรือเปล่าไม่โดนนะครับผม ไม่กลัวนะครับผมไม่กลัวโดนดึงหรอก
夢のない人生なんて
หรือเปล่า ควรกลัวก็ดีนะ
まるで陸に上がった魚みたいなもんよ。
<laughs> มาแล้วจังหวะนี้จะโดนดึงหรือเปล่า ดูหลังคิวไว้ครับผมถ้าเจอจะไป เฮ้ย สวยครับผมจังหวะนี้ได้แจ็คไป หนึ่งตัวเพนเข้าจังหวะนี้ จังหวะนี้ได้ไหม
私の歌に
โอ้โหนิดเดียวมาก <laughs> นิดเดียวเองนิดเดียวเองชิบหายไอ้เหี้ยตัวอะไรมันเนี่ย
ของเราถูกโจมตี
นั่นไม่ได้วะ เอ้ย บนไม่น่าโอ้โหไม่ได้นะ ได้แก้ไปตัวหนึ่งที่
みんなの期待には背けないわ。
โอ้โหแล้วเพื่อนก็ทักอีกครับผมจังหวะนี้ บนระวังระวังระวัง โอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดินล่างเดินล่าง ไปเดินล่าง โอเค เฮ้ยแจ็คโอ้โห ดึงโดนมั้ยน่ะ
みんなの期待には背けないわ。
เฮ้ยลิงมาลิงมาลิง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  มันเอาดาวไปแล้วตัวหนึ่ง ชิบหายแล้วจะเล่นไงดี เฮ้ยโดนดึงเปล่า บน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  เชี่ย
Your team has destroyed a tower.
สวยได้ลิงกาครับผมจังหวะนี้ แล้วก็บนมาเบาดึงเบาดึงเบา เฮ้ยเชี่ยตัวนี้หมาดิ
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
เอ้ยป้อมยิงที่อะไร
สวยครับจังหวะนี้ชัดดาวไปหนึ่งตัว โอเค เอ้ยบนได้บนได้บนได้เชื่อผมได้มั้ง
私の歌に惑わされ
โดน ลามไปครับผมจังหวะนี้มันดึงไปแล้วดูดเป็นที่เรียบร้อยนะครับตายแน่นอนผมช่วยอะไรไม่ได้
An ally has been defeated.
เฮ้ยจะโดน สวยครับผมหนึ่งตัว
Defeated an enemy.
แก๊กได้ไหมแก๊กได้ไหม ได้ได้ได้
An enemy has been defeated.
สวย แต่ต้องแลกไป นะครับผม จังหวะนี้ ป้อมได้แน่นอน
An ally has been defeated. Super creep ถูกส่งออกไป
โอเคเ ฮ้ยเชี่ยโฟเดมา
Your team has destroyed a tower.
มาดิ มาสิมาสิ ล่าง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 เพื่อนครับล่างครับ มาโฟเดน มาโอ้โหโดนไปสองตัววันนี้
An enemy has been defeated.
ได้เวเลตมาเอ้ยได้ลิงมาโอเค เกมเริ่มจะเป็นทางของเราแล้วเนี่ย
私の歌に惑わされたのかしら。
บนเหรอ บนก่อนดีกว่ามา ป้อม <laughs> ไม่อยากให้แตกนะจริง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โห
Been defeated.
เคลียร์ทำเหี้ยอะไรก็ได้โอ้โห
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเชี่ย 3ตัวเลยครับบนครับ น่าจะต้องปล่อยนะ
ถอย
ああ、
จังหวะนี้
アイドルのプレッシャーってものを感じてみたい。ショータイム。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี Destroyed a tower.
สวยครับ
Your tower has been destroyed.
โอเคแล้วก็บนเนี่ยผม น่าจะต้องเคลียร์ บนอีกสักเว็บหนึ่ง
私の歌に惑わされたのかしら。
แล้วก็ไปกลางเอาแล้ว เอาแล้วกลาง
ป้อมเลนกลางของเรา
โดนไป2จังหวะนี้เกา โอ้โห โอ้โห จะโดนดูดเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยลิงมาลิงมาลิงมาโอ้สวยเราได้โอ้โหสวยครับผมได้3เสีย2คุ้มครับ
An enemy has been defeated.
ถ้าได้ว่า
An ally has been defeated.
ไม่ มังกรก็ ป้อมอ่ะงั้นก็ต้องคุ้มได้กันไป
You have been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ยได้แน่นอนได้แน่นอนจังหวะนี้ ไม่ได้วะ ระวังระวังระวัง โอ้ skin เราเรียกสวยนะ จอนได้ปะ ไม่ได้โอเคถอยเลยถอยเลยถอยเลยจังหวะนี้
えどうしてアンコールがないの？
ถ้าแบบว่าเงินตอนนี้การเงินมันนำเนี่ย ก็ต้องแบบว่าพยายามหาเงิน เข้ากระเป๋าตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่า คลิปป่าของฝ่ายตรงข้ามหรือว่าคลิปป่าฝ่ายตัวเอง
私の歌に惑わされたのかしら？
มันสำคัญมากนะตัวหนึ่ง เอาว่าเอ้ยเชี่ยตัวอะไรมาวะเนี่ยมาแล้ว2ตัวครับจังหวะนี้ ไม่เป็นไรเรามี skill หนีแบบว่าเยอะมากแล้วก็แบตตอนนี้มันเหลือ 20% เฮ้ยตรงกลางตรงกลางไหวแน่ แกจะดึงว่ะมาแล้ว
私の歌に惑わされたのかしら？
อันนี้สวยอันตี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มา
มา ดึงไป มันยังไม่ดึงมันยังไม่ดึง
โอ้
โอ้มันดึงเรามันดึงเรามันดึงเราโอ้โหเสียดายมาก
You have
เสียดายมันดึงเราอะ
An enemy has been defeated.
เอาได้ ระวัง
โอ้โห
โอ้โหโคเดนลามว่ะ แนวหลังเราไหวเปล่า ไหวเปล่าสวยครับผมหมดแน่นอนครับผมจังหวะนี้ mega kill <laughs> จังหวะนี้ mega kill ครับผม เฮ้ยเพื่อนเล่นดีมากเลยชมเพื่อนชมเพื่อน สุดยอดครับ น่าจะได้ประมาณ2ป้อมมั้ง ว่าคีดเราเดินช้ามั้ง ป้อม ใจเย็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็น น่าจะได้ประมาณ2ป้อม
アンコールがないの？
ต้องถอยมั้งถ้าฝืนเล่นอาจจะ ลำบากนิดนึง อาจจะลำบากนิดนึง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
วันนี้ผมว่าเล่นแบบว่า ตอนนี้มันไม่มันแบบว่ามันไม่ตึงเท่าไหร่นะตอนนี้
そう
เพราะว่าตึงๆก็คือแบบเจอสวนเจอพลิกอะไรเงี้ย
声が出ないわ。
เฮ้ยระวังระวังตรงนั้นถอยไปเลย เราต้องไปเคลียร์กลางเนี่ย3กำลังไป3วิ3วิ
Holy Dragon has been defeated.
1 2 3
An enemy has been defeated.
โอ้ย
An ally has been defeated.
พลาด นะ สวยไม่ไรเรารอด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี โจมตี
จะตันได้ปะ เราเอาไอ้นี่อยู่อะ ได้ปะ
Onslaught.
โอ้ตกใจตรงนั้น สวยครับผมตอนนี้ หมดครับผม
You have defeated an enemy.
私の歌に惑わされたのかしら？
แล้วก็ จบได้นะผมว่าถ้าว่าฝืนเล่นนิดหนึ่งอะผมว่าจบได้ ผมว่าจบได้นะ เราอย่าไปกลัวมัน เราก็ต้องกล้าเล่นว่ะ
私も行くわ。
ปึ้มไปครึ่งหลอด
みんなの期待には背けないわ。
สวยครับผมแต่ว่านิดนึงจะเข้าผมหรือเปล่าไม่เข้านะครับผม
希望の光を。
ถ้ามันมาผมสวน
Your team has destroyed a tower.
โอเคเราถอยได้เราถอยได้ เราจบไม่ได้แต่เราถอยได้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เฮ้ยลิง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  เราต้องกลับบอกกันเลือดไม่มีเลือดนะ ตีดาร์กเสร็จผมน่าจะ มาลิงระวังลิงบน ลิงมาแล้วโซนไว้โซนไว้สวย
夢のない人生なんてまるで陸に上がった魚みたいなもんよ。
สวยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้า ต้านสถานะไว้ ขอชื่อขอคลิปตัวหนึ่งโอเคครับผมได้รองเท้าต้านสถานะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จังหวะนี้ก็เวท มันได้ปะนะ
みんなの期待には背けないわ。
โอ้โหโดนใครโดนดึงอาลีโดนดึงวะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่เป็นไร
アイドルのプレッシャーってものを感じてみたい。
ล่างเอ้ยระวังโดนแล้วเอาเข้าแล้ว
私も行くわ。
เดินไปบน มีเพลงใจกันครับผมจังหวะนี้ ผมว่าระวังโดนลิงก็พอ เอาลิงได้แน่นอน ว่าเพนจะเกิดแล้วค่อนข้างที่จะเกิด เราดักหรือว่าโซนไว้ดี ลิงเอ้ยเกือบโดนดึงนะ มันดูดไปแล้วน่ะเราเล่นได้นะจริงๆ
私の歌に惑わされ
โดนไป2 ครับผมตอนนี้ เราฟิกเกอร์หลบไปก่อนสวยครับผม โอ้โหโดนอะไรวะเนี่ย
Defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ยโดนโหโดน <laughs> ไอ้นั่นระเบิดแจ็คอะ <laughs> จบได้จบได้จบได้ มีประมาณ ตอนนี้ก็ จบได้แล้วครับผมตอนนี้ สวยครับผม เฮ้ยไหวว่าไหวสิจบได้ครับผมโอเค ดาวที่5ก็เป็นของผมที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ต้องขอบคุณเพื่อนนะเพราะว่า เราเนี่ยคือเราไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับผมเกมนี้ ต้องไหวสิซูพรีม อยู่ไกลแค่เอื้อม อันดับ5เลยครับผมตอนนี้ <laughs> มีที่ไหนเนี่ยมีที่ไหนเนี่ย โอเคก็ EP ที่5จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมา อาจจะต่อ EP ที่6เลยนะครับผมเดี๋ยวผมแยกเป็น part ๆไว้ โอเค สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ Sun Peerapong ด้วยนะครับ บาย